มิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลแย้ม ดีแคลน ไรซ์อาจฟิตทันช่วยทีมดวลบอร์นมัธช่วงสุดสัปดาห์นี้ พร้อมอัปเดตอาการของบูคาโยซาก้าอีกหนึ่งแข้งสำคัญของทีม มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลเชื่อว่า ดีแคลน ไรซ์กองกลางคนสำคัญชาวอังกฤษมีโอกาสฟิตกลับมาช่วยทีมในเกมพรีเมียร์ลีก นัดที่ไอ้ปืนใหญ่บุกไปเยือนบอร์นมัธวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายนนี้ ไรซ์ได้รับบาดเจ็บที่หลังจากเกมลีกนัดดาร์บี้แมตช์ที่อาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอท็อตแนมฮอตสเปอร์ สองต่อสอง เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งถึงแม้เป็นที่แน่นอนว่าไรซ์จะพลาดเกมคาราบาวคัพรอบ สาม ที่ทีมบุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งต่อศูนย์ วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา แต่อาร์เตต้ามองว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีอาจกลับมาได้ในเกมลีกช่วงสุดสัปดาห์ ตอนนี้เขายังไม่ได้ซ้อมเลย แต่เรามั่นใจว่าเขาไม่ได้เจ็บรุนแรงอะไรแน่นอนว่าเขายังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ ซึ่งเราก็จะรอดูอีกทีว่า เขามีโอกาสหรือไม่สำหรับเกมในช่วงสุดสัปดาห์ กุนซือชาวสเปนิชวัย สี่สิบเอ็ด ปีกล่าวเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบหก กันยายน ขณะที่บูคาโยซาก้าปีกคนสำคัญก็ได้รับบาดเจ็บจากเกมเจ้าสเปอร์เช่นกัน แต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวมีโอกาสพักแข้งนานกว่าไร เขาเดินกระเพลกหลังเกมวันนั้น ซึ่งดูไม่ดีนักและตอนนี้เขาก็ยังไม่สามารถร่วมฝึกซ้อมได้ นายใหญ่อาร์เซนอลระบุ แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ